Vlad and Niki.
ให้ดูดิ เฮ้ยลองด้วยดิ เดี๋ยวก่อน นายจะต้องใส่หมวกกันน็อก
ใช่ เขาพูดถูก
อ๋อโอเคฮะ
เธอสามารถหยิบพวกนี้ได้อันหนึ่ง เลือกได้ดี chris เอาไป
เย้
พร้อมหมดแล้วนะ
นี่รองเท้าล่ะ อ๋อเจ๋งด้วยอะขอโทษ
เธอเอามันมาวางตรงนี้ได้
โอเคตอนนี้ไปเล่นแล้วนะ เดี๋ยวก่อนสิอะไรกันคือมันสกปรกแล้วอะดูดิ เรียบร้อยแล้วล่ะ ทีนี้จะลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฮะอะไรอ่ะ คือ ฮะนี่ไงได้เดี๋ยวฉันไปเอามาให้ เฮ้ยอยู่ตรงไหนกันนะ
โอเค
ว้าว ว้าวเฮ้ยได้แล้วอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เทลงไปในสไลเดอร์เลยฮะ เย้ ฉันทำตามที่เธอบอกครบแล้วนะเล่นได้ยังไงเนี่ยจะต้องทดสอบความสูงซะก่อน
ที่จริงเขาพูดถูก ไม้บรรทัดอยู่ข้างล่าง
โอเคฮะ โอเคเปล่าเนี่ย โทษทีความสูงนายไม่ถึงอ่ะโอ้ย เย้ ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
เฮ้ย chris เกิดอะไรขึ้น
คือผมตัวเล็กเกินไปเล่นไม่ได้อะ
นี่น่าจะช่วยได้
โอ้ ขอบคุณฮะ เย้ ว้าวทีเนี้ยฉันสูงแล้วนะ ไหนขอดูหน่อยสิเฮ้ยเป็นไปได้ไง ฮะ chris นี่นายขี้โกงนี่นาไม่ได้นะโอ้ย
ไง chris
หวัดดีฮะ
เธออยากได้อะไร chris
ผมอยากได้นี่ฮะ
โอเค chris อันนี้
ขอบคุณฮะ
ด้วยความยินดี chris
โอ้ คือผมอยากได้นี่ฮะ
โอเค
ขอบคุณนะครับคุณลุง
ด้วยความยินดี
นี่เธอมาวัดส่วนสูงฉันหน่อยสิอะไรหรอ หมายความว่ายังไงเนี่ยนี่ chris ลองใส่หมวกอันนี้ดูสิ ถ้างั้นฉันจะขึ้นไปแล้วนะ ไปแล้วเด้อ
ไม่ chris ไม่มีจักรยานบนสไลเดอร์นี่มันไม่ปลอดภัย
ขอโทษฮะ อันนี้เหรอ อ๋อนี่คุณลุงฮะ
มาแล้ว
ช่วยหน่อยฮะ
โอ้โอเค โอ้นี่คือไม้บรรทัดปลอม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะหมายความว่ายังไงเนี่ย
โอเค เธอไปบน slide ได้
เย้ ยายนั่นโกหกผมตั้งแต่แรกเลย
อีวา
อีวะ เธอน่ะขี้โกงนี่นะโทษทีฉันก็อยากจะเล่นคนเดียวอ่ะงั้นก็มาเล่นด้วยกันไหม
ใช่
ฮ่า ชนะแล้ว
ดีขึ้นนะอีวาไปกันเถอะ ผู้คนทำผิดพลาดแต่ความใจดีชนะเสมอ
ไปเอาน้ำแข็งกันเถอะ ว้าวนี่คือหิมะ
สวัสดี chris นายกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
กำลังทำหิมะของจริง โอ้ มาแกล้งแม่กันโอเค
ลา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 
แม่ครับแม่ครับ
กำลังมาจ้า
นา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 มาทำกันเถอะ
เย้โอเคอย่ากังวลไป ว้าว โอ้ โอ้ลูกของฉัน
ชาสำหรับคุณค่ะชาสำหรับคุณค่ะขอบคุณ นี่ค่ะคุณบลาว ชาค่ะ โอ้คุณบลาวคุณกำลังมีไข้หมวกผ้าพันคอฉันคิดว่าคุณต้องการชาร้อนสักหน่อย โอ้ฉันเห็นว่าคุณกำลังดีขึ้น ได้ โอ้
โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ สนีกเกอร์บนน้ำแข็งโอ้ย แม่ชอบมันนะ มาเล่นบอลกัน
บอล เย้ ฉันชอบบอล
โอ้ โอ้ย โอ้ นั่นน้ำแข็งป๊อปคอร์นเหรอ คริส
โอ้
โอ้ลูกของฉัน คริสได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว
อาหารกลางวันเย้ เกิดอะไรขึ้นกับรถของฉัน มันไม่ได้ผลไอเดีย แม่ครับมันสนุกมากมาทำไอศครีมกันเถอะเย้
โอ้โอ้ไปกันเถอะ
ขอไอติมเยอะๆเลยฮะ โอ้สุดยอดเลย ว้าวไปขายไอติมกันมั้ยได้เลยฮะ ว้าว เจ๋งไปเลย อ๋อ
Okay.
อร่อยจัง อันนี้หรือว่าอันนี้ดี chris ดูดิ อ๋อ ฮะอยากจะกินวานิลาได้เลย อ๋อ อร่อยจัง เอาใส่ท็อปปิ้งมาได้เลยฮะ โอ้ ใส่ซอสช็อกโกแลตของฉันสตรอเบอรี่ อร่อยเนอะใช่
หอ
เฮ้ยแม่เหรอแม่เหรอ
หอนี่ทั้งสองคนมาทำอะไรในนี้เนี่ยฮะ
แค่อยากจะมาดูว่าข้างในมีอะไรฮะ
ได้เดี๋ยวแม่จะแนะนำข้างในให้เองนะนี่ก็คือตู้เย็นที่เราเก็บของอร่อยๆเอาไว้ตรงนี้ก็คือตู้แช่ไอศครีมนั่นเองนะจ๊ะ
ครับ
นี่อยากจะลองขายไอติมมะโอเค
อย่าฮะ
งั้นก็เลือกได้เลยจ้ะ
ฮะวันนี้ฮะสตรอเบอรี่แม่อยากจะได้ช็อกโกแลตหรือว่าคาราเมลฮะ
ช็อกโกแลตดีกว่า
โอเค
แล้วก็โรยด้วยถั่ว อ๋อน่ากินจังเลย
ได้แล้วฮะ
ขอบใจจ้ะ อร่อยจัง อยากกินวาฟเฟิลมะ
อยากกินฮะ
โอเคจ้ะ chris มาทำวาฟเฟิลกัน
โอเค
เอาละได้แล้ว เก่งมาก โอ้สวยจัง แล้วก็รอ1 นาทีเท่านั้น
โอเค
โอเค
อ๋อ
ได้ละ นี่จ้า
ขอบคุณฮะ
โอ้น่ากินจัง ขอบใจนะ รู้ละ ใส่กล้วย แล้วก็ใส่นมนะ นี่ยังไงล่ะจ้าได้แล้วมิลเชค
ขอบคุณฮะ
จำไว้นะว่าอย่ากินไอติมเยอะเกินไป
bye bye ครับแม่ bye bye ฮะแม่
บ๊ายบาย